ายหลงหลายอย่างนะครับเออนะครับ มันเป็นสายบุญสายบุญแต่มันโจมตีนะครับบ้านสามหลังโดยไม่มีเหตุและผล เห็นไหมล่ะไอ้พวก เอฟ ซี ต่างๆพวกนี้เห็นไหม นะครับเขาก็ไม่ได้มีใครก็ไม่มีใครเป็นเคยเป็นสายลงสายลับไม่มีใครเป็นพนักงานสอบสวนสืบสวนนะครับเออถึงเป็นพนักงานสอบสวนสืบสวนไอ้พวกนี้ก็ไม่เคยมาสืบสวนสอบสวนเรื่องคดีนี้นะครับเออแล้วเขาจะบอกว่าไม่ผิดได้ยังไงเห็นไหมล่ะเออ เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องให้เครดิตของเจ้าหน้าที่เขาเจ้าหน้าที่เขาเชี่ยวชาญนะครับในด้านนี้นะครับแล้วขนมาตกอยู่ในรถนะครับก็บอกว่าได้หลักฐานมาโดยไม่ชอบธรรมนะครับมันมีตรงไหนที่มันไม่ชอบธรรม นะครับเออนะครับได้หลักฐานมาโดยไม่ชอบธรรมมันมีตรงไหนไม่ชอบธรรมนะครับเออนะครับ แล้วก็กับคน ใจโหดเหี้ยมเนี่ยคนใจร้ายเนี่ยอย่าเอาความเป็นธรรมเนี่ยไปคุยกับมันเนี่ยคนพวกนี้นะครับ นะครับอย่าเอาความเป็นธรรมไปคุยกับมันนะครับแค่มันโกหกเรื่องเวลานี่ก็จบแล้ว นะครับแค่มันโกหกเรื่องเวลานี่ก็จบแล้วนะครับใช่ค่ะลงมันจิตใจโหดร้ายใจดำอำมหิตนะครับจริงๆนะครับ นะครับแค่ขนาดเวลาเนี่ยมันลงมาจากเขาถ้ามันไม่ได้ทำจริงมันจะโกหกทำไมล่ะ นี่นะครับเดี๋ยวโดนตบอีกยุงนะครับเนี่ยเห็นไหมเรื่องแค่เวลานะครับมันจะโกหกทำไมนะครับเวลาที่มันลงมาจากสวนยางเนี่ย นะครับ ทำไมมันจะต้องบอกให้ป้าถอนนามสมมุติเนี่ยนะครับเออนะครับช่วยโกหกเวลาว่าลงมาจากเขาเนี่ยเมื่อก่อนเป็นพวกเดียวกัน นะครับแล้วเดี๋ยวนี้เป็นไงล่ะคนละพวกแล้ว นะครับเออนะครับช่วยโกหกเวลาหน่อยนะ นะครับ เรื่องแบบนี้นะก็นี่เหรอคนบริสุทธิ์นะครับ แล้วเขาก็ตั้งเวลาเอาเองนะครับเก้าโมงยี่สิบสอง นะครับเห็นไหมล่ะ เพราะมันต้องรู้ตัวแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่ามีเห็นมีคนเห็นมันเก้าโมงยี่สิบที่ต้นไผ่ นะครับเออนั่นแหละเก้าโมงยี่สิบถึงเก้าโมงสี่สิบเนี่ยนะครับจำเลยไปอยู่ที่ไหนนะครับเออจำเลยเข้าไปอยู่ในกอไผ่ได้ยังไง นะครับเออ ไปหาหน่อไม้ครับนะเอาไปใส่หมวกฮวก เออนะครับนะเอาเข้าไปสินะครับเอาเข้าไป นะครับ เขาตั้งเวลาเอาเองนะครับ นะเขาตั้งเวลาเอาเอง นะ แล้วก็อีกไม่กี่นาทีต่อมานะครับนะครับคงไม่ถึงห้าหกนาทีหรอกเขาก็มาอยู่ในสวนยางแล้วมาเจอพยาน นะครับแล้วก็มาเจอพยานนะครับพ่อแบมนามสมมุติ นะครับ นะครับของวันที่สิบเอ็ดน่ะ นั่นแหละแล้วเขาก็จะโกหกทำไมล่ะครับ เออถ้าเขาพี่บริสุทธิ์จริงอ่ะนะครับเขาจะโกหกทำไม โกหก เอฟ ซี ทำไมนะครับโกหก เอฟ ซี แล้วมันได้ตังค์ไง นะครับหน้าแล้งหน่อไม้ไม่มีค่ะนั่นแหละครับเห็นไหมล่ะเออ เออนะครับเห็นไหมหน้าแล้งมันไม่มีหน่อไม้จะไปนั่นหน่อไม้ที่ไหนมาล่ะครับ เออ มันแปลกนะครับ ก็คือมันพูดไปเรื่อยเปื่อยไงคิดว่าศาลเขาไม่รู้เรื่อง นะครับ นี่แหละคนประเภทพวกนี้ นะครับมันโกหกทุกหย่อมทุกหญ้า นะครับมันทำได้ทุกอย่างมีแต่ เอฟ ซี แบบทุกวันนี่แหละ เอฟ ซี ที่สนับสนุนเขาอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ย ดันไปเชื่อมัน นะครับเออดันไปเชื่อคนร้ายเนี่ยครับคดีนะครับอุ้มเด็กนะครับอุ้มเด็กไปปล่อยอะไรก็แล้วแต่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขานะครับเออให้นะครับข้อหานั่นนะนะครับจำเลยมันฉลาดที่พานะครับป้าถอนไปด้วยนะครับจะได้มีพยานบุคคลถูกต้องครับเห็นไหมแล้วท้ายที่สุดแล้วเป็นไงล่ะ ท้ายที่สุดแล้วเป็นไง นะครับ เออเวลาเนี่ยเห็นไหมถ้ามันบริสุทธิ์จริงมันจะต้องโกหกเรื่องเวลาทำไม นะครับลงมากี่โมงกี่โมงมันก็ต้องรู้สินะครับเออ นะครับ เพื่อจะให้พัดป้าถอนเนี่ยเป็นพยานนะครับ นะครับเออให้ป้าถอนเนี่ยเป็นพยานอีกทีนะครับโกหกเรื่องเวลาก็คือป้าถอนไม่ต้องพูดเรื่องเวลานะครับเดี๋ยวเขาจะพูดกันเองนั่นแหละโกหก นะครับเออบอกว่าสายๆนะครับไม่รู้ว่าออกมากี่โมงแต่สายๆนะครับ เห็นไหมล่ะนั่นแหละอาจจะโกหกแบบนี้ก็ได้ นะครับนี่แหละ แค่นี้ก็นะครับก็เหมือนกับเปิดเผยนะครับความเลวของคนเราแล้วนะครับ นะครับความเลวของคนเราเนี่ยเท่านี้มันก็เห็นแล้ว นะครับรู้เช่นเห็นชาติแล้วถ้าคนบริสุทธิ์อ่ะมันจำเป็นจะต้องโกหกเรื่องเวลาไหมล่ะไม่มีทางหรอก นะครับเออใครจะไปโกหกลงล่ะครับ